อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนมารับประทานอาหาร Asian Twist ที่ Goose Cafe เมนูทานเล่นแนะนำหมึกทอดคั่วไข่เค็ม ใช้หมึกศอก ชุบแป้งเซโมลีนาคั่วด้วยไข่เค็มอร่อยมากคาเปลินี่เย็นยูสุทูน่าเส้นพาสต้ากลมเล็ก และน้ำราดส้มยูสุแท้100%เขียวหวานเนื้อตุ๋นใช้เนื้อใต้ซี่โครงซูวี 24 ชั่วโมง น้ำราดเขียวหวานเข้มข้น ข้าวผัดกะเพรากรอบเนื้อย่าง ลูกค้าสามารถเลือกเนื้อได้ อาคิตะวากิว หรือ striploin ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เป็นร้านอาหารที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่า feeling fresh and fluffy Goose Cafe Bangkok เรามาคุยกับผู้จัดการร้านคุณชมัยพร นานวลเหมียวจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมียวขา Goose Cafe Bangkok ของเราธีมร้านของเราเป็นยังไงจ๊ะ
เราได้แรงบันดาลใจมาจาก Goose ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการออกแบบของเรานะคะ ก็จะออกแบบมาให้เหมือนกับเล้าค่ะ แล้วก็มีแสงธรรมชาติ แล้วก็มีธรรมชาติรอบล้อมนะคะ
ค่ะ ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
ข้าวผัดกะเพรากรอบเนื้อย่างไข่ดองน้ำปลานะคะ เนื้อของเราจะมีให้เลือก Australian Angus แล้วก็จะมี striploin ค่ะอากิตะวากิว A5 ค่ะ
อ่าฮะ
เป็น ribeye นะคะ ไข่ดองของเรานะคะ ดองกับน้ำปลาแล้วก็มีพริกกระเทียม on top ไว้ตรงกลางเลย เมนูที่ 2 นะคะ แซนด์วิชปลากระพงทอดยำมะม่วง เราจะเสิร์ฟคล้ายๆ fish and chips ชิ้นโต จะมีขนมปังค่ะ เป็น ciabatta นะคะ ตัวยำมะม่วงนะคะ on top ด้านบน
ไปต่อด้วยอะไรจ๊ะ
เป็นเขียวหวานเนื้อตุ๋นโรตีย่าง จะเสิร์ฟเป็นเนื้อนะคะที่ซูวี 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวซอสเขียวหวานนะคะ ให้ความเป็นไทยแท้ๆเลยค่ะ
เรามานั่งคุยกันดีกว่านี่มาถึงจานนี้
หมึกทอดคั่วไข่เค็มนะคะ หมึกก็จะทอดกับแป้งนะคะ เป็นคารามารีของกรีกค่ะ ต่อไปนะคะคาปารินี่เย็นยูสุทูน่าค่ะ เราจะใช้ทูน่าซาซิมิตรงท้องนะคะ เสิร์ฟคู่กับยูสุแท้ 100% นะคะ
เห็นบอกว่าจากที่เนี่ยปรับปรุงจากโรงแรมกลายมาเป็นห้อง private
เพราะว่าโควิดนะคะ คนส่วนมากนะคะจะชอบทานอาหารแบบส่วนตัวค่ะ เราก็เลยจัดให้เลยค่ะ เป็นห้อง private ส่วนตัวสำหรับ 4 ท่านแล้วก็ 6 ท่านค่ะ
ค่ะวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่ Goose Cafe Bangkok เป็นอร่อยเลิศค่ะ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Goose Cafe ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท 71 ซอยปรีดีพนมยงค์ 1 ร้านอยู่ปากซอย ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Goose Cafe Bangkok มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS คะ
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือว่า Delivery นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ